สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My และในคลิปนี้เราก็จะมาจัด ห้า อันดับ top five การต่อสู้ของ Thanos ที่โผล่มาแบบจริงจังแค่หนังสองเรื่อง ก็ตบฮีโร่แตกไปหลายคน มาดูกันดีกว่าครับว่า top five การต่อสู้ของจอมไททันอย่าง Thanos จะดูเด็ดเผ็ดมันสักแค่ไหน และก่อนที่เราจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Joonner My เอาไว้ด้วยนะครับ
ปล่อยเธอไอ้มันม่วง
อันดับที่ ห้า Thanos versus ฮักนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในการปรากฏตัวของ Thanos อย่างเป็นทางการ เพราะหลัง Thanos บุกถล่มดาวแซนด้า และชิงเอามณีพลังมาได้ เขาก็รีบมาดักรอยานลี้ภัยชาวแอสการ์ดเพื่อต้องการที่จะเอามณีอวกาศที่อยู่บนยานลำนี้ เขาได้บุกขึ้นยานแล้วจัดการกับนักรบบนยานจนตายเกลื่อน และทอที่ไม่เหลือเรี่ยวแรงที่จะสู้กับ Thanos โลกิเลยได้ส่งสัญญาณให้ฮักออกมาเล่นงานกับ Thanos ฮักที่โผล่ออกมาอย่างบ้าคลั่ง เขาเข้าจัดการกับ Thanos แบบที่ Thanos ตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียว แต่ Thanos ที่จับจังหวะได้ ก็เริ่มสวนกลับและสู้แบบมีทักษะ เขาจัดการกับฮักที่ใช้แต่แรงเพียงอย่างเดียวในการต่อสู้ลงไปแบบง่ายดายด้วยการโจมตีที่พลิ้วไหวเหมือนสายน้ำ นี่จึงเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นฮักถูกซ้อมจนหมดสภาพไปเลยล่ะครับ อันดับที่ สี่ จับกลุ่ม Thanos หลังจากที่ Thanos ได้มอบหมายให้อีมอนี่มอไปนำมณีกลับมาที่จุดนัดพบ นั่นก็คือดาวไททันบ้านเกิด และตัว Thanos เองก็ไปชิงเอามณีความเป็นจริง จากเดอะคอลเลกเตอร์และฆ่ากาโมล่าลูกรักเพื่อแลกกับมณีวิญญาณ หลังจากนั้นเขาก็ได้ว้ามาที่ดาวไททัน แต่สิ่งที่อีมอนี่มอนำกลับมา ไม่ใช่แค่มณีเพียงอย่างเดียว หากแต่เป็นกลุ่มฮีโร่สองกลุ่ม ที่มาดักรอและร่วมงานการวางแผนจับกลุ่มตัวเขา Thanos ที่ไม่ทันตั้งตัวถูกล้อมจับและโดนเล่นงานเข้าอย่างจัง แต่ทว่า Thanos ที่ตอนนี้ถือครองถึง สี่ มณี Infinity Stone ก็ได้สวนกลับฮีโร่ที่มากกว่าครึ่งโลได้อย่างยากลำบากพอสมควร เพราะฮีโร่ทั้งสองกลุ่มนี้ได้วางแผนมาเป็นดิบดีเพื่อที่จะจับกลุ่มตัวเขา จนสุดท้าย Thanos ก็ถูกจับกลุ่มจนได้ แต่ด้วยความโกรธแค้น เสียใจหรือยังไง สตาร์ลอร์ดมันได้เอาด้ามปืนไปทุบหน้า Thanos แบบนั้น จนทำให้เขาหลุดพ้นจากการพันธนาการ และเข้าจัดการกับฮีโร่ได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ
ไม่ แกไม่ได้ทำหยุดนะ
อันดับที่ สาม Thanos versus Doctor Strange การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วว่า Thanos นั้นสามารถรับมือการโจมตีหรือการต่อสู้ได้หลากหลายรูปแบบมากๆ เพราะนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นศึกดวลเวทของด็อกเตอร์สเตรนจ์ที่ยิ่งใหญ่อลังการครั้งหนึ่งเลยล่ะครับ เมื่อแผนการจับกุม Thanos ได้พังลงไปด็อกเตอร์สเตรนจ์จึงได้เข้ามาดวลเดี่ยวกับ Thanos แต่ Thanos ที่ชำนาญการใช้มณีทั้ง สี่ เม็ดก็ไม่เกรงกลัวและเดินเข้าประจันหน้ากับด็อกเตอร์สเตรนจ์ทันที Thanos ได้ใช้มณีพลังยิงใส่ด็อกเตอร์สเตรนจ์แต่ด็อกเตอร์ก็ได้สร้างมิติกระจกมาขวางเอาไว้ แล้วทำการส่ง Thanos เข้าไปยังมิติกระจก Thanos ได้ใช้มณีพลังทลายมันลงไป แล้วใช้มณีอวกาศสร้างเป็นหลุมดำพุ่งเข้าหาด็อกเตอร์สเตรนจ์แต่ด็อกเตอร์ก็หยุดเอาไว้ได้ และได้แยกร่างตัวเองออกมากมาย พร้อมกับใช้สายสิญจน์เวทมัดตัว Thanos เอาไว้ แต่ Thanos ก็บอกว่าเขาไม่ใช่ผี เลยได้ใช้มณีวิญญาณและมณีพลัง ระเบิดสายสิญจน์และสลายร่างวิญญาณของด็อกเตอร์สเตรนจ์และหลังจากนั้นเขาก็ได้ใช้มณีความเป็นจริงและมณีอวกาศประสานพลังกันดึงด็อกเตอร์สเตรนจ์เข้ามาอยู่ในกำมือ ต้องบอกเลยว่าเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมากๆครับ ขนาด Sorcerer Supreme อย่างด็อกเตอร์สเตรนจ์ยังหยุดเขาคนนี้เอาไว้ไม่ได้เลยนั่นเองนะครับ อันดับที่สอง Thanos versus Iron Man หลังจากการต่อสู้ของด็อกเตอร์สเตรนจ์จบลง Thanos ก็ยังคงไม่ได้หยุดพัก เพราะไอรอนแมนที่กำลังรอคิวเข้ามาขัดขวาง การชิงมณีเวลาจากด็อกเตอร์สเตรนจ์ไอรอนแมนได้เข้าโจมตีอย่างรวดเร็ว แต่ Thanos ที่ณตอนนี้เจอกับใครก็ได้ ไม่เกรงกลัวอยู่แล้ว โดยมีมณีบนถุงมือที่เขาใช้งานมันอย่างชำนาญ แต่ไอรอนแมนที่ทุ่มสุดตัวด้วยชุดนาโนของเขาที่สรรสร้างอาวุธมากมายเข้าโจมตี Thanos จนทำให้ Thanos เลือดออกได้ตั้งหยดหนึ่งแน่แต่ก็ทำได้แค่นั้นแหละครับ เพราะต่อจากนี้ของจริงมันอยู่ที่ Thanos จริงๆแล้ว Thanos ไม่จำเป็นต้องมีถุงมือด้วยซ้ำ เขาก็นำอัดไอรอนแมนแบบที่ไม่มีทางสู้ได้เลย ด้วยพละกำลังที่เหนือกว่า ร่างกายที่ใหญ่โตกว่า แต่ไอรอนแมนที่ไม่ยอมแพ้ก็สู้สุดใจ เขาได้ใช้ชุดที่เสียหายของเขา สร้างเป็นดาบเล่มสุดท้าย เพื่อหวังจะสวนกลับ Thanos แต่ Thanos ก็จับดาบเล่มนี้เอาไว้ได้ และแทงสวนกลับเข้าไปที่ไอรอนแมน แล้วศึกดวลกันในครั้งนี้ไอรอนแมนก็แพ้แบบหมดสภาพไปเลยล่ะครับ อันดับที่หนึ่ง Thanos versus สาม Avenger เป็นฉากการกลับมาของ Thanos อีกครั้ง หลังจากที่เหล่าฮีโร่ทวงคืนชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงได้จาก Thanos คนก่อน แต่ครั้งนี้ Thanos ที่มาจากปี สองพันสิบสี่ ต้องบอกเลยว่าถึงแม้เขาจะไม่มีมณีสักเม็ดที่ถือครอง แต่เขาก็มากับดาบสองปลายและอยู่ในคราบของนักรบ Warrior พร้อมสู้ทุกสถานการณ์สาม Avenger ตัวเป้งที่เห็น Thanos กลับมาอีกครั้ง ก็ได้เดินเข้าไปหาพร้อมอาวุธครบมือ และหลังจากนั้นพวกเขาก็รุมโจมตี Thanos แต่มันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นหรอกนะครับ คนแล้วคนเล่าที่เข้าต่อกรไม่อาจจะล้ม Thanos ลงไปได้ไอรอนแมนที่เคยทำ Thanos เลือดออกมาแล้ว แต่ครั้งนี้เขากลับแพ้เป็นคนแรก ทอเองก็เช่นกันครับผู้ที่เคยทำ Thanos หัวหลุดจากบ่ามาแล้ว แต่ครั้งนี้ก็ถูก nerf พลังลงไปแบบน่ารักน่ารักด้วยร่างกายที่อ้วนเป็นถังเบียร์ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรงเหมือนแต่ก่อน จะมีก็แต่กัปตันอเมริกาครับ ที่ในจังหวะนั้นเขาคู่ควรต่อค้อนโยเนีย เลยสู้กับ Thanos ได้อย่างคู่ขี้สูสีทำเอา Thanos นั้นตั้งหลักแทบไม่ทัน เพราะโดนกระหน่ำ combo โล่และค้อนสายฟ้าเข้าด้วยกัน แต่นั่นมันก็ไม่ได้ระแคะระคายผิวกายของ Thanos หรอกนะครับ เลยทำให้ศึกการต่อสู้ในครั้งนี้ Thanos สามารถตบสามอเวนเจอร์ลงไปได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ อันดับที่ ศูนย์ จุดห้า Thanos versus กัปตันมาเวลเป็นการต่อสู้ที่ต้องบอกเลยว่าเกิดขึ้นได้แบบรวดเร็วมากๆครับด้วยไหวพริบการเอาตัวรอดของ Thanos ที่สามารถหยุดซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังระดับ cosmic อย่างกัปตันมาเวลได้โดยตอนที่ Thanos กำลังจะเข้าชิงเอาถุงมือกัปตันมาเวลก็ได้เข้ามาขัดขวางแต่ Thanos ก็ไม่อยากที่จะสนใจด้วยเขาเหวี่ยงกัปตันมาเวลออกไปแล้วสวมถุงมือและกำลังจะดีดนิ้วแต่แคปมาเวลก็ไม่ยอมเลิกราง่ายๆเข้ามาขัดขวางอีกแล้วเธอได้ง้างมือของ Thanos เอาไว้แบบที่ Thanos ทำอะไรไม่ได้เลยพลังของกัปตันมาเวลนั้นเยอะมากๆแต่ Thanos ครับได้ชิงไหวชิงพริบควักเอามณีพลังบนถุงมือออกมาแล้วเอามาไว้ในมืออีกข้างหนึ่งซัดกัปตันมาเวลกระเด็นออกไปไกลเลยทีเดียวหรอกครับ และอันดับที่ศูนย์ Thanos versus วานด้า
แกบังอาจพรากทุกสิ่งไปจากฉัน
เจ้าเป็นใครข้ายังไม่รู้ด้วยซ้ำ
เดี๋ยวก็รู้
คู่ต่อสู้รายนี้ของ Thanos ต้องบอกเลยว่า Thanos จากปี สองพันสิบสี่ นั้นไม่เคยรู้ว่าเธอคนนี้เป็นใครด้วยซ้ำแต่ว่าวานด้าที่มาพร้อมความโกรธแค้นเพราะก่อนที่เธอจะสลายหายไปเมื่อห้าปีก่อน Thanos คนก่อนได้ทำการสังหารคนรักของเธอพอวานด้ามีชีวิตกลับคืนมาเธอก็ได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีพุ่งเข้าหา Thanos ทันที Thanos ที่ดูเหมือนว่าจะสู้ได้แต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายไปเพราะดาบสองปลายที่ฟันโลกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแตกมาแล้วก็ต้องยังพ่ายให้กับพลังของวานด้าที่ซัดพลังใส่ทีเดียวดาบเล่มนั้นเสียหายไปเลยพลังของวานด้าที่บวกกับความโกรธแค้นมากมายมหาศาลมากๆ Thanos ถูกวานด้าจับยกขึ้นเหนือฟ้าหวังจะฉีกร่างออกเป็นชิ้นๆนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ Thanos ไม่อาจรับมือของฮีโร่โนหนึ่ง MCU คนนี้ได้เขาจึงสั่งยิงระเบิดปูพรมเพื่อให้หลุดพ้นจากพลังของวานด้ามาได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่า Thanos มีถุงมือเนี่ยวานด้าอาจจะแพ้ทางให้กับ Thanos ก็เป็นได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Top Five การต่อสู้ของ Thanos ที่ต้องบอกเลยว่าตบฮีโร่ของเราแตกไปหลายคนกันเลยทีเดียวล่ะครับถึงแม้ว่าเขาจะดูแข็งแกร่งและคล่องแคล่วในการใช้มณี Infinity Stone แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเหล่าฮีโร่อยู่ดีก่อนจะจากกันไปถามเพื่อนๆดีกว่าครับว่าชอบฉากการต่อสู้ของ Thanos ฉากไหนมากที่สุดคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วอย่าลืมไปสมัครเป็นสมาชิกเพื่อ support ให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ